สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้มาอยู่ตรงนะคะ ที่ของเมเดย์นะคะโอ้ ยังสวยเหมือนเดิมเนาะย่า
จ้า
คืบหน้าไปเยอะเลยนะคะ
ก็อ่าหนิงเขาบอกว่าหนิงเขาบอกว่าจะทำ เขาบอกว่าตัวนี้ก็เป็นทำที่เรานั่ง ที่เรามา
อืมมาก็ได้นั่งพักนั่งอะไร
มาพักผ่อนแล้วก็มานั่งพักนั่ง อ่าทานกาแฟหรือว่าทานอะไรข้าวอะไรก็ชมพ่อปู่ไป
อืม ค่ะ นี่เดี๋ยวมาอัปเดตตรงนี้ก่อนค่ะ เมื่อวานนี้เห็นคุณเองพูดอยู่
ห้องน้ำ
อ่าวันนี้ช่างไม่มาเนาะค่ะ ห้องนงห้องน้ำขออนุญาตถ่ายนะจ๊ะเมเด นี่นะคะ โอ้โห อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เอฟ ซี แล้วเขาจะทำยังไงเนาะอันนี้ออกแบบยังไง มีช่องนี้ใส่กระจกหรือว่าใส่อะไรเนาะทำไมสวยจังเลย ขนาดแบบนี้ค่ะทำเป็นช่องๆก็ยังสวยแล้วค่ะ
แล้วนะคะคือรำเสร็จ
เอาไว้ช่องรับอากาศหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราก็ รอดูค่ะ แต่ว่าดูแบบแล้วสวยมากนะคะ
ของ
เราก็ยังไม่รู้หรอกค่ะว่าจะทำแบบไหนนะคะ ทุกคน อ้าวประตูก็มีแบบนี้ด้วยค่ะ
ก็กำลังไปดูว่า
แต่เราก็ไม่เข้าใจหรอกนะคะ เพราะว่าเพิ่นจะทำยังไง เอ้า ค่าห้องน้ำแต่ว่าสวยมากค่ะย่า
เขาทำแบบเป็นบ้านดินเลยเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นประตูนะคะนี่ ประตูน่าจะมีอีกอันนึงตรงนี้ค่ะ แต่ว่าประตูนี้เขาจะเข้ากันยังไง เดี๋ยวก็มาถามเมเดนะคะ รอบใหม่นะคะ ทุกคนเพราะว่า
เขาจะเป็นแบบเป็นห้องน้ำเป็นเป็นปูนเลยเนาะ
เมื่อวานนี้เห็นน้องเมย์บอกว่าห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้ลงตัวเดี๋ยวก็ค่อยใส่ อะไรนะ ที่เขาเรียกกันนี่ค่ะ แกก็ใส่ให้ช่างใส่ท่อไว้อยู่นะคะ สามารถทำเป็นห้องน้ำสองห้องน้ำก็ได้ค่ะนะคะ อีกห้องนี้กว้างมากค่ะ อันนี้ครัวเล็กๆหรือเปล่านะคะ นี่
อ๋อเป็นครัวเหรอคะ
ก็เมเดียบอกว่าครัวเล็กๆตรงไหนนี่ละก็จะมีอยู่ครัวแล้วก็ห้องน้ำสองห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำสองห้องแล้วก็มีครัว
ค่ะ จ้า
อ๋อ น่ารักมากเพราะว่าเขาเขาทำแบบ ปูนแบบนี้เนาะ
หิน
หิน
อิฐหินประสานเขาว่านะมันจะเย็นนะย่า
อ๋อหินประสานเลยนี่นะ
ค่ะหนูก็เคยได้ยิ้นนี่แหละแต่ก่อนก็ไม่ได้มีใครเอามาทำหรอกก็จะมีส่วนน้อยเนาะ
โอ เพิ่งได้ยิน จ้ะเพราะว่ามันแพงใช่ไหมราคาหิน
มันแพงแพงกว่าอิฐธรรม้ดาเราอีก
โอ โอ้ แต่แต่ถ้าเขาทำเสร็จนี่ก็คงจะน่ารักนะ
โอ้ยงามเดี๋ยวเราดูทรงเขาว่าจะเป็นยังไงเนาะ
จ้า
ทรงหลังคาเข้ายังไง จะเป็นทรงโมเดิร์นหรือว่าจะเป็นทรงแบบแบบมุก เหลี่ยมหรือว่ายังไงแล้วก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตต่อไป
นี่เขาเออ จ้าก็จะมาถ่ายให้เอฟ
แค่เองบอกว่าอิฐหมดก็เอามาแล้วค่ะนะคะ
ซีได้ดู
นี่อิฐเยอะแยะนะคะ น่าจะช่างเพิ่นก็น่าจะมีงาน
โอ้กลมแบบกลมก็มีเนาะ
คะ
แต่มันเป็นกลม ก็มีเนาะแม่ออฟ
ค่ะเห็นว่าเมเดย์บอกว่าจะทำเป็นอะไรนี่แหละที่ล้างมือหรืออะไรนี่แหละสักหนึ่ง จะทำไว้เป็นจุดเป็นจุดน้องบอกว่าอย่างแบบนี้
โอ้ทำเป็นจุดๆไว้
ค่ะอันที่กลมๆนี่นะ
โอ
เพราะว่าจะไม่ให้อะไรมันถูกท่อถูกอะไรนี่แหละ
้ โอ
มันก็เลยจะสวยถ้าเรามองดูเนาะ
้
นึกว่ามาทำเป็นเสาก็สวยมากค่ะทุกคน ถ้าเป็นทำเป็นเสากลมก็สวยเนาะโอ้ย
วันนี้ช่างไม่มา
นี่แหละค่ะสิ่งไม่เคยเห็นก็เห็นนะ ช่างไม่มาค่ะ
บริเวณนี้เราก็นั่งอยู่ตรงนี้แต่ว่าเรา
เราสามารถมองไปทางนู้นได้ค่ะย่า
อ่าเราเราหันมาทาง
นี่เกวียนเกวียนป๊า
อ่าอะไรนะ เกียน
ด
อันนี้ก็เกียนน้อย
มันได้ถือเด้ออันนี้กะ
บอก
โอ้ยเป็นหมื่นกว่าพุ่นแล้ว
แล้วก็เราก็สามารถดูนะคะชมปู่นะคะชมองค์ปู่ได้เนาะ
ขึ้นได้เนาะ ไม่แน่เดี๋ยวต่อไปน้องเมย์อาจจะเอาควายมาใส่ก็ได้ ควาย
มีควายปลอมเหรอเนาะ
จ้าก็ปลอมนั่นละถ้าควายจริงก็ไม่มีใครเลี้ยงแล้ว
โอ้ <laughs> ถ้าควายจริง
<laughs> อยู่คนละข้างเลยมันก็จะได้สวย
จ้ะ
เดี๋ยวมาดูบ้านหลังนี้ค่ะนะคะโอ้โหใหญ่มากเลยค่ะอันนี้จะเป็นช่องลมเล็กๆนะคะเผื่อ
เป็นบ้านเป็นบ้านเลย
เราเปิดออกมาก็ได้
จ้ะ เป็นที่พักหรือว่าที่อะไรนะ
นี่ที่พักนั่นแหละเป็นบ้านนั่นแหละพอเมเดมาเพื่อนก็สามารถนอนได้อะไรได้ข้างหน้าก็นั่งเล่นได้ค่ะย่า
อ๋อ
โอ้สวยมากเลยค่ะนะคะทุกคน
โอ้
ถ้าใส่ผ้าม่านหรือว่าอะไรนี่โอ้สวยมาก นะคะ ตอนนี้คือยังไม่เสร็จนะคะขนาดดูแล้วก็ยังงามแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ติดแอร์ด้วย
แต่เราก็จะดูว่าเขาจะทำทรงไหนนะคะโมเดิร์นหรือว่าเป็นมุกแบบสองซ้อนก็ได้ค่ะสวยงามหมดทุกทุก ไอ้นั่นเลยเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นมุกก็ดี เป็นโมเดิร์นก็สวยค่ะตรงนี้ลานจอดรถค่ะย่าดูสิกว้างมากเลย โอ้โหถมที่แล้วกว้างมากนะคะนี่
ลานจอดรถเนาะ
ลานจอดรถเข้าทางนี้ออกทางนี้ก็ได้นี่
อ๋อก็จะเป็นทำ
โอ้ดินมันก็เท่ากันค่ะตอนนี้คือเสมอกันแล้วค่ะก็เลยสวยงามนะคะมอง มีร่มต้นไม้ให้พักเซานะคะนี่รถจอดได้สบายสบายเลย เรามารอบหน้าก็สามารถวิ่งไปจอดตามร่มตามเงาได้นะคะ ฝั่งนี้ก็มีกระจกเหมือนกันในญาติกระจกยาวนะคะฝั่งนี้
อ๋อก็จะเป็นบ้านที่ร่มรื่นเนาะ
มันจะเย็นค่ะอิฐหินประสานนี่นะ นู่นย่าไปดูหรือยังไหนะ
ไหนเหรอ
เดี๋ยวไปดูองค์ปู่จำลองก่อนนั่นได้ไหนะ
ดูกัน
ของโบราณตั้งแต่นู่น
ไหบ้านเซียงเหรอ
น่าจะใช่มั้งเราดูคลิปเขาอยู่บ่
ดูอยู่กับพ่อเอาหอยเอาหอย เอาหอยมา
<laughs> คอยย่านว่าบ่ถือ
เอาหอยมาแล้วไม่ถูกแล้วทีนี้เอาไหนะคะหอยมา
<laughs>
ไหมานี่กี่ลูกนับดูสิแม่
นับยังไม่ได้นับเลยค่ะ
แม่ออฟกี่กี่หน่วย
นี่นะคะโอ้ยองค์ปู่องค์จำลองนะคะ
สักหน่วยสักหน่วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกฝั่งนู้นเท่าไหร่คะฝั่งนู้น
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบ
นี่ขนาดอันจับก็ยังสุดหรูเลยค่ะเป็นรูปอะไรต่างๆนะคะ อันนั้นเป็นรูปนกค่ะอันนี้รูปอะไรนะนี่แบบนี้นะม้าน้ำบอก ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ เอฟ ซี บางทีเราอาจจะพูดไม่ถูกก็ได้
นกแล้วก็มีพญานาค
อันนี้พญานาคบ่ย่า โอ้ก็ต้องบอกหนูด้วย หนูก็เลยพูดผิดไปว่าม้าน้ำไหม นี่ค่ะโอ้โห ดูร่มรื่นมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็คงจะได้เดินทางกลับกันแล้วค่ะนะคะอีกไม่นานนี่แหละ เพราะว่าไม่มีอะไรทำเราก็จะได้กลับไปเตรียมเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเดินเดินทางไปมุกดาหารเหมือนเดิม นี่เราก็นั่งกันอยู่มะม่แม่แม่นะคะ นู่นทางนู้น ดูข้าวลุงก็เคี้ยวมากเลยค่ะนะคะข้าว นี่ค่ะก็คงจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วล่ะค่ะไม่มีอะไรนะคะ อันนั้นป้าทำ สวนหรือเปล่าเนาะสวนหย่อมหรือเปล่าตรงนู้นค่ะ ทำเป็นวงกลมนะคะแล้วก็ทำเป็นล็อกล็อกล็อกไว้นะคะตรงนั้น ก็นะคะก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่อยปรับตกแต่งกันไปนะคะ อิสระกับเจนิดก็มาแล้วค่ะอยู่ตรงร่มนู้นนะคะ นี่นะคะเสื้อชมพูเป็นเจนิดนะคะอิสระเสื้อขาวค่ะคุยกันอยู่ทางโซนนู้นค่ะนี่ พี่น้องยูทูบเบอร์เรานะคะก็อยู่โซนนู้นกัน นะคะ นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดี